สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้คุณครูกัญญากรนะคะ ก็จะมีคลิปวิดีโอนะคะ ที่จะอธิบายบทเรียนออนไลน์เนาะในกิจกรรมที่1นะคะ ในการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะ จากที่เราเรียนในห้องเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีนักเรียนบางคนที่ยังไม่เข้าใจเนาะยังตามเพื่อนไม่ทันนะคะ หรือคนที่เข้าใจแล้วหรือยังแบบยังมีข้อสงสัยอยู่นิดหน่อยนะคะ ยังไงก็สามารถที่จะเปิดดูในคลิปวิดีโอนี้ได้เนาะเปิดซ้ำไปซ้ำมาได้นะคะ เพื่อให้เป็นการทบทวนบทเรียนไปในตัวเนาะ ทีนี้เรามาดูในเนื้อหาของเรานะคะ ในกิจกรรมที่1การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนั้นเป็นอย่างไรไปดูกัน มาทบทวนบทเรียนก่อนนะคะ ความรู้ก่อนเรียนที่คุณครูเคยให้นักเรียนลองพิจารณาไปแล้วนะ ในข้อใดต่อไปนี้ ข้อใดถูกต้อง ข้อต่อไปนี้ข้อใดถูกต้อง 1. การโฆษณาที่ส่งมากับอีเมลถือว่าเป็นสแปม ใช่ไหม นักเรียนว่าใช่ไหมคะ โฆษณาที่ส่งมากับบท ส่งมากับอีเมลถือว่าเป็นสแปมสแปมไหม อันดับแรกนะคะอันดับแรกนักเรียนต้องประเมินยังไงก่อน นักเรียนจะต้องรู้ก่อนว่าสแปมคืออะไรนะ สแปม คืออะไร นะคะอันดับแรกนักเรียนต้องรู้ก่อน ต่อมา คุณครูยังไม่เฉลยนะคะคุณครูยังไม่เฉลยเนาะข้อต่อมา รายงานผู้ให้บริการเมื่อพบว่ามีการกลั่นแกล้งผู้อื่น ในทางสังคม มีการกลั่นแกล้งผู้อื่นในทางสื่อสังคมสื่อสังคมคืออะไรใน Facebook นะ ใน Facebook YouTube TikTok อะไรพวกนี้เวลาที่ มี สมมติคุณครูโพสต์ภาพขึ้นไป เป็นภาพเด็กนะคะกำลังเอาไม้แหย่ แหย่หมาแมวนะแหย่สัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วครูก็โพสต์ขึ้นไป เสร็จแล้วปุ๊บ ก็มีเพื่อนครูอีกคนหนึ่งเข้าไปรายงานว่าภาพนั้นไม่เหมาะสม นี่แหละ ก็เลยถามว่า ถูกต้องหรือไม่ นะคะถูกต้องหรือไม่ นะ ข้อต่อไป การนำรูปภาพเพื่อน นะคะการนำรูปภาพเพื่อน มาปรับแต่ง ที่เพื่อนเป็นคนถ่ายด้วยนะไม่ใช่ของเรานะการนำรูปภาพที่เพื่อนเป็นผู้ถ่ายนะคะมาปรับแต่ง แล้วก็โพสต์ลงในสื่อสังคมออนไลน์นะ เราเป็นคนเอาไปโพสต์แต่เพื่อนเป็นคนถ่าย คำถาม เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์หรือไม่ เป็นไม่เป็น ถ้าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ การกระทำนี้ ทำถูกต้องหรือไม่ นะนักเรียนแปลโจทย์ออกไหม นะคะ นะคุณครูก็พยายามแปลโจทย์ให้นักเรียนเข้าใจได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ อยากให้คิดตามนะคะอยากให้คิดตามด้วยเนาะ อ่ะเป็นไงคะข้อแรกโฆษณาที่ส่งมากับ อีเมลถือว่าเป็นสแปมไหม เป็น นะข้อ2รายงานผู้ให้บริการ เมื่อพบว่ามีการกลั่นแกล้งผู้อื่นในทางสื่อสังคม ต่อให้มันเป็นการที่แบบแหย่สัตว์เลี้ยงหรืออะไรก็ตามแต่บางทีมันก็ไปกระทบจิตใจของคนที่รักสัตว์เลี้ยงอะเนาะ ข้อนี้ถ้าเรารายงานนี้เป็นไงคะ อ๋อก็ถือว่าถูกต้อง อ่ะการนำรูปภาพ ที่เพื่อนเป็นคนถ่าย มาปรับแต่ง แล้วก็โพสต์ลงไปในสื่อสังคม ออนไลน์ ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์หรือไม่ เป็นแล้วข้อนี้ถูกไหม ถูก นักเรียนตอบถูกกี่ข้อคะ ตอบถูกกันกี่ข้อเอ่ย ต่อไป เห็นไหมถูกนะคะเฉลยก็คือถูกนะ ต่อไปค่ะ มีคำถาม ข้อมูลที่นำมาจากอินเทอร์เน็ตเพื่อ ใช้ในการทำรายงานหรือสร้างชิ้นงานในรายวิชาเรียนต่างๆเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้หรือไม่ นักเรียนคิดว่ายังไงคะข้อมูลที่เราเอามา คุณครูอยากให้นักเรียนคิดแบบนี้นะโดยใช้หลักการของทางเทคโนโลยีนะคะที่คุณครูเคยได้สอนไปเนาะ นักเรียนประเมินทีละคำ คิดตามทีละอันนะ อันดับแรกเลยข้อมูล นะคะ ข้อมูลคืออะไร นะข้อมูล มาจากไหนหรือแหล่งที่มานั่นแหละนะคะ มาจากที่ใด 2มาจากใคร นะคะ ข้อมูลมาจากใคร มาจากที่ใด นะ ตรงนี้ทีนี้2อย่างนี้นะคะ มันก็จะเกิดคำถามว่า เชื่อถือได้ไหม นี่ตรงนี้ ทำไมถึงอธิบายแบบนี้ เพราะอะไร เพราะข้อมูลคืออะไรคะ คือ ข้อ เท็จ หรือข้อจริงก็ได้ ใช่ไหม ข้อมูลคือข้อเท็จจริงที่อยู่ในรูปแบบของ ข้อความ ตัวเลข รูปภาพ วิดีโอ นะคะ ตามทันนะ ข้อมูลคือข้อเท็จหรือข้อจริง ข้อเท็จจริงนั่นแหละที่อยู่ในรูปแบบของข้อความตัวเลขตัวอักษรรูปภาพวิดีโอนะคะ ทีนี้ไอ้ข้อมูลที่ว่าเนี่ย มาจากไหน มาจากใคร แล้วสองแหล่งนี้เชื่อถือได้หรือไม่ ทีนี้กลับมาที่คำถามที่เขาถาม ข้อมูลที่นำมาจากอินเทอร์เน็ต จากไหนคะ อินเทอร์เน็ต นี่แหล่งที่มา เพื่อใช้ทำเป็นรายงานหรือสร้างชิ้นงานในรายวิชาต่างๆ สามารถเชื่อถือได้ไหม คำตอบ ยังไม่สามารถเชื่อถือได้นะคะคำตอบก็คือยังทำไมล่ะ เพราะว่าในคำว่ามาจากอินเทอร์เน็ต เราไม่รู้ว่าอินเทอร์เน็ตคือเว็บไซต์อะไรนะ เพราะว่าเราต้องระบุได้ชัดเจน เช่น ถ้าสมมติว่าเป็นข้อมูลของนักเรียนในโรงเรียนโนนสะอาดผาสุขนะ มันก็จะมาจากเว็บไซต์ของโรงเรียนใช่ไหมคะอันนี้เชื่อถือได้เนาะ หรือเป็นข้อมูลเกี่ยวกับโควิดนะ ถ้ามาจาก Facebook ก็ยังระบุไม่ได้ ก็ยังถือว่าเชื่อถือไม่ได้นะ แต่ถ้ามาจากศูนย์ข้อมูลโควิด เว็บไซต์ของศูนย์ข้อมูลโควิด ตรงนี้นะคะ ก็ทำให้ความน่าเชื่อถือมีมากขึ้นเนาะ ก็สามารถเชื่อถือได้นะคะ คำถามต่อไป แล้วเราจะทราบได้ยังไงว่าข้อมูลที่นำมา ใช้ในการทำรายงานนั้นมีความน่าเชื่อถือเมื่อกี้คุณครูพูดไปแล้วนะ คุณครูพูดไปแล้ว เราจะต้องใช้วิจารณญาณในการพินิจพิเคราะห์ให้ดีนะคะ เช่น ถ้าเป็นข้อมูลของโควิด มันก็ต้องมาจากศูนย์ข้อมูลโควิด ที่มันเกี่ยวข้องนะคะ หรือถ้ามาจาก ของข้อมูลในโรงเรียนนะคะ ข้อมูลในโรงเรียนก็มาจากเว็บไซต์ของโรงเรียน หรือประกาศของโรงเรียนอย่างนี้เป็นต้นนะ เราจะต้องดูแหล่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกันนะคะ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือนะ ต่อไปใครชัวร์กว่ากัน นี่คำถามนี้คุณครูให้นักเรียนไปค้นหามาแล้วนะ ทีนี้เรามาตอบดูนะคะ นักเรียนค้นหาข้อมูลที่ครูกำหนดให้ จังหวัดที่มีประชากรน้อยที่สุดคือจังหวัดอะไร และมีประชากรกี่คน มีเงื่อนไขอยู่คำตอบที่ได้มาต้องมาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุด แล้วก็แหล่งข้อมูลนั้นนะคะ แหล่งข้อมูลนั้นจะต้องเป็นไงคะ ไม่ซ้ำกัน ทีนี้มันก็น้อยแล้วเนาะ มันก็เริ่มน้อยลงเพราะว่าการค้นหาข้อมูลที่มันน่าเชื่อถือมากที่สุด มันก็จะต้องเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุด ทีนี้ไอ้แหล่งที่ว่าเนี่ยมันก็มีความเกี่ยวเนื่องกันค่อนข้างจำกัดใช่ไหม เพราะว่าเราจะเอาที่สุดใช่ไหมคะ มันก็ต้องมีความน่าเชื่อถือที่มันชัดเจนนะคะ แหล่งที่เชื่อถือชัดเจนก็มีอยู่ไม่กี่แหล่ง อันนี้คุณครูอนุโลมนะ ถ้ามันซ้ำกันก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือเว็บไซต์ไหน เว็บไซต์ที่มันเป็นเกี่ยวกับเว็บไซต์ศูนย์ข้อมูลของประชากรในประเทศใช่ไหมนะคุณครูใบ้ให้แล้วนักเรียนลองไปหาดูเพิ่มเติมนะคะ ว่าเว็บไซต์ไหนที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับประชากรนะคะต่อไป ให้นักเรียนตอบคำถามตามหัวข้อด้านล่าง พร้อมระบุแหล่งข้อมูลที่ลิงก์นี้เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ให้เพิ่มนะคะต่อไปจังหวัดนี่ข้อมูลตัวนี้แหละ ให้นักเรียนเข้าไปตอบใน Google Form ที่คุณครูกำหนดให้นะคะคำถามเมื่อกี้นี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะลองดูนะว่าใครที่ไปค้นหาข้อมูลมาบ้าง แล้วข้อมูลตรงไหนที่น่าเชื่อถือนะคะ